กำลังทำการซ่อมแซมอินเวอร์เตอร์ MG 8099 ลูกค้าบอกไม่แรง ที่ไหนได้มันไม่ได้เลย ไม่ทำงานเลยนะครับนะ ต่อสายอย่างดีเลยครับว่าจะลอง มันไม่ทำงานนะครับ สวิตช์พังแน่ๆแล้วล่ะเนาะสวิตช์เนี่ยต้องพังแน่ๆแล้วนะครับ แม่นบ่ ภายในนะครับภายในโอ้ คักถือว่า2ไมโคร เยี่ยมมาก โอ้โห สุดยอด ดำเนินไป โอ้ นะครับ ลูกค้าบอกมัน ไฟอ่อนนะครับแต่ผมลองแล้วมันใช้ไม่ได้นะครับ ดูสายมันก่อน สวิตช์เสียนะครับเพื่อนๆ ไฟที่ปล่อยเข้ามา ก็จะมาผ่านสวิตช์นะครับสวิตช์มันเสีย ไฟที่วัดได้125นะครับ ในการปรับเต็ม แล้วนะเมื่อกี้นะครับลองปรับต่ำลงมาหน่อย ประมาณนี้นะครับ สูงสุดได้125นะครับ on load ที่220 โวลต์นะครับหลอดไฟนะครับ ได้125เดี๋ยวลองสลับสายมิเตอร์ดูนะครับ สลับสายมิเตอร์ลองดูนะครับ ว่า หากสลับสายมิเตอร์แล้วจะเป็นอย่างไร ได้เท่าเดิมนะครับ125 โวลต์นะครับ โอ้ ลูกค้าบอกว่ามันไม่แรงนะครับเพื่อนๆตรงนี้ เป็น2ไมโครนะครับ หากดำเนินการเปลี่ยน C ตัวนี้ มันจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวนี้2ไมโครนะครับเดี๋ยวลองเปลี่ยน C ตัวนี้ครับ ก่อนเปลี่ยนนะครับฟังเสียงนะครับ เสียงแบบนี้นะครับ เปลี่ยนเป็น104นะครับ เพื่อนๆจะสังเกตว่า104นั่นน่ะ เสียงมันไม่แก่เท่ากับตัวนี้นะตัวนี้ใส่แล้วเสียงมันแก่ครับมันเถ่าครับ นะ เวลาใส่ก็104ตามเดิมตามเก่าเขานะครับตามที่เขาได้ออกแบบมานะครับเพื่อนๆ ไฟก็เพิ่มขึ้นมานิดหน่อยนะ ในกรณี on load นะครับหากไม่มีโหลดก็ไฟออกเวอร์วังอลังการเลยล่ะ เห็นไหมครับ แรงด้วยนะเนี่ย ไอ้ที่มันไม่แรงก็เพราะว่า ใส่ตัวนี้ผิดมานะเพื่อนนะ2ไมโครฟารัดเนี่ยอันนี้มันเป็น C พัดลม ตัวนี้มัน104 0.1 ไมโครฟารัดนะครับตัวนี้มัน2ไมโครฟารัดนะครับ ก็ใส่ค่าเดิมค่าเก่ามันนะครับเพื่อนๆ104นะครับ ตัวนี้นะครับ 0.1 ไมโครฟารัด 0.1 ไมโครฟารัดตัวนี้2ไมโครฟารัดนะครับคนละอย่างเลยนะครับเพื่อนๆ104 0.1 ไมโครฟารัดนะครับ ทำการเอาใส่แล้วก็ทำการติดตั้งไว้ห้อยไว้แถวๆนี้ก็ได้นะครับ ตรวจดูรายละเอียดของอุปกรณ์ภายใน นะครับ วงจรทำงานได้ดีครับผิดพลาดตรง C เพียงเท่านั้นนะครับ น่าจะ ตัวนี้มันเป็น C พัดลมนะครับนะ ไม่ใช่นะครับต้องเป็น C แบบนี้104นะครับ ทีนี้เครื่องตัวนี้เป็นเครื่องตัวใหญ่ครับ ค่อนข้างที่จะทำให้สวิตช์ตัวนี้เสียหายเร็วนะครับเพื่อนๆกดไม่กี่ครั้งก็ละลายนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่รีเลย์นะครับใส่รีเลย์ พอดีมีรีเลย์แบบนี้อยู่นะครับ ใส่ตัวใหญ่ก็ได้ครับแต่ว่าตัวนี้ ก็พอนะครับผมก็จะใส่นี่แหละ ใส่2ตัวนะพอดีมันมีนะฮะ ถ้าเกิดว่าไม่มีแบบนี้ก็เอาตัวใหญ่ที่ใช้ในงานรถยนต์นะครับรีเลย์ในรถยนต์ตัวใหญ่ๆนะครับดีเลยนะครับแต่ว่าตัวนี้มัน10 แอมป์นะครับ พอดีมี2ตัวพอดีเลยนะครับจะใส่เข้าไป ใส่รีเลย์ครับเพื่อน เพื่อให้ ลดความเสียหายของไอ้เจ้านี้นะครับนะ สวิตช์นี่ครับก็เลยต้องใส่รีเลย์นะครับนะ แก้ไขใหม่นะครับใส่รีเลย์เข้าไป สวิตช์ตัวนี้จะได้ไม่เปลืองครับ ใส่รีเลย์นั้นเพื่อน แบบนี้นะครับ NO นะครับ แล้วก็ common กับคอย คอยตัวนี้เป็นไฟบวกนะครับไปผ่านสวิตช์ไฟบวกมาจากนี่นะไปผ่านสวิตช์กลับมานะครับ มันก็จะลดปัญหา เรื่องสวิตช์2แอมป์ตัวนี้ละลายนะครับเพื่อนๆ สวิตช์ตัวนี้ก็จะใช้ทนมากทีนี้ต่อจากนี้ไป แล้วก็ไอที่มีปัญหาต่อไปก็จะเป็นรีเลย์แหละครับ แต่ว่ามันรีเลย์ขนานกัน2ตัวแบบนี้น่าสัมผัส ตัวละ10แอมป์ก็20แอมป์แต่ก็น่าจะทนอยู่นะพี่ แล้วไฟก็แรงด้วยนะเพราะว่าสายไฟมันก็จะเข้ามาในเครื่องนะครับแล้วก็ตัดต่อกันเพียงแค่นี้มันไม่ได้วนมาที่สวิตช์นี้อีกนะครับ ไฟมันจะแรงขึ้นอีกหน่อย นะครับจะสังเกตได้ว่าโอ้โหไฟมัน ก็สว่างดีนะ นะครับเดี๋ยวลองวัดไฟดูนะเพื่อนขึ้นไหมขึ้นเท่าไหร่เนี่ย ทีนี้วัดไฟนั้นเพื่อนแต่ก่อนนี้ได้เท่าไหร่นะ125นะครับ ทีนี้ได้เท่าไหร่ โอ้โหเกือบ150เลยเนี่ย นะครับลดการสูญเสียในสายนี่เกือบ150เลย ปรับต่ำสุด นะครับ ปรับสูงสุด โอ้แรงเหมือนกันนะเนี่ย นะครับ ยังไงก็ได้แหละทีนี้นะครับเพราะว่าตัวทำงานหนักจริงๆก็คือรีเลย์นะครับ นะครับก็อย่างนี้แหละนะครับ มันก็จะได้แรงดันไฟ กระแสที่เพิ่มมากขึ้นในสายนะครับไม่สูญเสียในสายนะความหมายก็เป็นแบบนั้นนะครับในการใส่รีเลย์แล้วก็ตัวนี้ก็จะเก็บ เอาตัวนี้เลยนะเก็บติดกาวเข้าไปนะครับตัวนี้ก็จะเอากาวติดเข้าไปนะครับนั่นเพื่อนนี่ต่ออย่างนี้นะครับนะ ตัวนี้คือขั้วลบนะครับขั้วลบของแบตเตอรี่นะครับเข้ามาตรงนี้นะครับ ตัวนี้คือจุดพักสายนั่นนะนะครับ สายมันจะเยอะๆหน่อยแต่ไม่เป็นไรนะครับเราติดกาวเราล็อกไว้แถวๆนี้นะแล้วทีนี้เราก็ปิดฝามันก็ไม่เห็นสายภายในแล้วมันก็สวยเหมือนเดิม โอ้โหเสียงรีเลย์ดังดีมากเลยก็แก๊กก็แก๊กเลย ติดกาวเข้าไป กันดึง กันช็อต กันหลุด นี่ แห้งละ แห้งเร็วดี เยี่ยมเลยครับ มันเยี่ยมมาก ผมว่ามันต้องสุดยอดแน่ๆครับเพื่อน ปิดฝาครับ ประกอบเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆ ไฟออกต่ำออกน้อย C ใส่มาผิดนะครับ แล้วก็ สวิตช์เสียหาย บ่อยมาก ไม่ค่อยทน ใส่รีเลย์เข้าไปนะครับเพื่อนๆสายสวิตช์ตัวนี้เส้นเล็กๆก็ได้แล้วทีนี้นะครับ มันก็จะทนมากๆนะครับ เรียบร้อยนะครับ ต้องสุดยอดแน่ๆครับ พบกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ